โอ้ใส่สวยครับใส่สวย โอ้ตัวนี้ไหมพันเสาโอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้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 ใส่สวยครับพี่น้องโอ้ จัมโบ้เลยครับตัวนี้ ใส่สวยใส่สวย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ตัวนี้ไหมจัมโบ้เลยพี่น้องโอ้ใส่บิ๊กเลยครับ ตัวนี้โอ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 ้ใหญ่แห้งใหญ่ใหญ่กว่าสุดโตเลย โอ้ โอ้ใส่งามอยู่ สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปลายสมองทุกวันกันแล้วกันครับ วันนี้ก็สิมา แจกสูตรเหยื่อปลากดครับผม วัตถุดิบเราก็มี มันหมูครับผม ไข่เป็ดสองสองฟอง กะทิสำเร็จรูปครับ แล้วก็เลือดหมูครับผมพี่น้อง แค่นี้ครับ แล้วก็เศษเกลือเล็กน้อยครับผม กลับไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับผม น้ำมันหมูมาหั่นเป็นชิ้นกันครับพี่น้อง กะว่าประมาณพอดีกับเบ็ดเนาะครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ชิ้นก็ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ เวลามันเปื่อยไปมันก็สิพอดีกับเบ็ดเฮาครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ ชิ้น ซอยแล้วแล้วก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ ชิ้นใหญ่แน่ชิ้นน้อยแน่นี่ครับ พอประมาณเนาะครับนี่หนังหมูโลนึงก็ใส่ได้อยู่ดอกประมาณสามเทื่อครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการ ผสมเลยครับผม ใส่เลือดลงไปเลยครับผม พอประมาณครับ กะทิครับผม ใส่ลงไป มาจากเครื่องเครื่องกรองกับพ่อครับ เครื่องนึงก็เอาไว้ ใส่ได้อีกครับเทื่อนึง ไข่เป็ด สองหน่วยครับ ใส่เกลือน้ำครับจักหน่อยครับ พอประมาณครับพี่น้องจะใส่หลายเดี๋ยวมันสิบ่มันสิบ่เหม็นครับ พอ ตีไข่แตกครับ พอให้มันเข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับ คนให้เข้ากันเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม นี่ครับกระปุก ตักใส่กระปุกไว้เลยครับ เรียบร้อยครับผม หมักไว้จากสามสี่มื้อนำไปใส่ได้เลยครับหมายใดที่มีปลากด บ่พลาดแน่นอนครับสูตรนี้ ขอเหยื่อออกกิน ใส่ได้เลยครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พรานเต่านำในด้วยครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กันโดยดีเสมอมาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ